ลบพื้นหลังรูปง่ายมากๆจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทีต้า Channel นะคะ วันนี้เราก็มี website หนึ่งนะคะที่ เขาสามารถที่จะลบรูปพื้นหลังของรูปได้ ซึ่งทำง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเข้ามาที่หน้าต่างนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็ search คำว่า remove จ้า แล้วก็กด enter เข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นข้อความต่างๆนะเยอะไปหมดเลย ให้เรามาที่ตรงนี้เลยนะคะ ที่ชื่อว่า remove background from image remove.bg นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปเลย หลังจากที่เราคลิกเข้ามาใน website นี้แล้วนะคะ มันก็จะมีตัวให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปภาพ นะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพมาสำหรับรูปที่เราอยากจะลบ background มันออกนะคะ ของเป็นรูปนี้นะเมื่อกี้นะเป็นรูปนี้ มันก็จะได้แบบนี้มานะคะ เห็นไหมคะว่า พื้นหลังของรูปมันหายไป หลังจากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลด แค่นี้เองก็ถือว่า ง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ไปดูนะคะว่า เราเซฟไว้ที่ไหนก็เปิดโฟลเดอร์เข้าไป มันอาจจะมองไม่เห็นนะคะ